สวัสดีครับ
รับฟังข่าวครั้งต่อไป
วันนี้ตะพลคนรักต้นไม้นะครับ จะมาไปเบิ่งวิถีชาวบ้านกะตรงนี้ก็คือการออกปูต้าเนาะซึ่งการออกปูต้านี่ก็จะเป็นลักษณะของการ ปีหนึ่งจะออกอยู่สองเทือนะครับ ครั้งแรกนี่ก็เป็นวันที่12นะครับวันที่12กุมภาพันธ์2567อันนี้เป็นการออกปูตาโดยการเบิ่งความอยู่ดีมีแห้งเนาะส่วนอีกมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็วันที่13พฤษภาคม 2567 ขึ้น6ค่ำ เดือน 6 อันนี้จะเป็นการออกปูต้าเสียงทายในส่วนของการ ส่วนพืชพันธุ์ธัญญาหารเนาะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าจะในปีสีมานี่แหละปีนี้เนี่ยจะเป็นจังไดนะครับแต่ เอามาเบิ่งกันเลยนะครับว่าการประเพณีเฮาประเพณีของบ้านเฮาการเลี้ยงปูต้าในส่วนของการดำรงชีวิตปีหน้าเขาจะมีผลผลิตทางพืชทางการเกษตรแบบไหนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้เป็นชาวบ้านนะครับกำลังทยอยกันออกมาแล้วนะครับ ทยอยกันออกมาเนาะ
เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง
อันนี้เป็นคุณป้าน้องสวัสดีครับคุณป้าครับ
ด้วยหลัก พอเพียง
จ้าจ้าจ้าเชิญจ้าเชิญเลยครับพร้อมกันนะทั้งคุณ
ศาสตร์พระราชา
เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่ไปตึกป้าบ่
เชื้อระทีมข้อมูลค่ะวันนี้น้องแอลเชนันแก้วกลับนะคะก็ต้อนรับทุกท่านโอ้ระหว่างศึกษายะลา
อันนี้เป็นเจ้าของ
จำนวน 12 โรงเรียน
อันสวัสดีครับ
โรงเรียนในสังกัด
สวัสดีครับโอ้เด็กตัวใหญ่มาไหนครับ
ประถมศึกษายะลา
ตัวใหญ่ครับผมว้าด
จำนวน
เชิญเชิญเชิญครับเขากำลังมา
โรงเรียนค่ะ และช่องทางออนไลน์ได้แก่ โรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ตอนนี้ก็เขาออกมาประมาณนึงนะครับก็จะอยู่ประมาณครึ่งบ้านแล้วล่ะนะครับ จะครึ่งบ้านแล้ว ขออนุญาตลงช่อง YouTube นะครับ ทุกคนนะครับช่องตะพลขออนุญาตเด้อวันนี้เด้อ อันนี้จะเป็นเครื่องเส้นนะครับเครื่องเส้นจะมีเป็นส่วนมากนะครับ100%นะครับ จะเป็นไก่นะครับ เป็นไก่ทั้งหมดแหละ ตรงนี้เลยนะครับ ทุกครัวเรือนนะครับ โดยประกอบบ้านโนนเข่งเฮาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด100ครัวนะครับ111ครัวเรือนนะครับ111ครัวเรือนนี่ก็จะไก่ก็จะอยู่ประมาณ111โตเลยแหละนะครับ จะเป็นไก่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนจอบปูตาครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับที่ลุง ช่วงล่อชาวบ้านก็มา
โอ้ยนับเหรียญว่าซั่น
มารอคนมาครบเนาะกันมาเว้ากันในเรื่องต่างๆอ่ะเนาะ สนทนาปัญหาต่างๆเอาผู้ซอยจะออกอย่างแล้วนั่น
โอ้นับเหรียญ
นับเหรียญเพิ่นนับเหรียญ
เหรียญก่อน
อันนี้เป็น พระที่ชาวบ้านเขานับถือเนาะ เขาเรียกปูต้าเขาเนาะอันนี้ปูต้าเขานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะใส่ไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับเป็นปืนเนาะเป็นดาบเพื่อจะเป็น ส่วนหนึ่ง ที่รักษาปกปักรักษาหมู่บ้านโนนเค็งของเฮานะครับ อันนี้จะเป็นปืนด้วยนี่นะครับเป็นปืนกับดาบนะของปูต้าเฮานะครับ เพื่อเป็นการรักษา คุ้มครองหมู่บ้านโนนเค็งเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของหมู่บ้านเฮามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ใดแต่ไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาส่วนหนึ่งก็เป็นการมาผูกสร้าง ผูกม้าผูกไก่นะครับ ที่ชาวบ้านนำฝ่ายมาผูกนะครับ ตามนี้นะครับก็ยังรออยู่นะครับยังมาบ่ทันครบ เขาได้จำมาพอดีนะครับ บ่น้อยบ่น้อย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสัมผัสหน่อยหนึง
หยัง
อันนี้เป็นท่านพ่อผู้ใหญ่ศิลป์ศรีพลทองนะครับผู้ใหญ่เก่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเขาให้เป็นตาจำเนาะเป็นเฒ่าจำเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตของคุณพ่อนะครับ ว่าอันปีหนึ่งเนี่ยเฮาจะลงอยู่จักเทือนะครับ
ปีหนึ่งก็สองครั้ง
สองครั้งนะครับ
เดือนสามสามครั้ง
เดือนสามสามคำทีหนึ่งเนาะอันนั้นเป็นลงเป็นการลงเพื่ออย่างตัวนั้น
ตอนนั้นลง แบบว่าเบิกผ้าเบิกพุ่ม ครั้งแรก เพื่ออยู่เย็นเป็นสุข
โอ้
คุ้มครอง
ครับครับ
ถึงฤดูปีเดือนเดือนสามสามคำนี่
ครับ
ถือว่าเป็นประเพณี งานเบิกผ้ากับแม่นงานทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเดือนสามสามคำ
ครับแล้วมื้อนี้นะครับเป็นมื้อนี้ลงอีเพื่ออย่างนั้นอันนี้
ตัวนี้ลงเพื่อ อันนี้ประเพณีแบบว่าลงให้ใส่หน้าเดือนหน้าผ้าหกมาแล้ว ฝนตกผ้าห้อง เขาว่าให้
อ๋อ
เตรียมขาดเตรียมไถหรือว่าเตรียมตรงให้ลงหน้าได้ตอนนี้
ครับครับ อ๋อครับครับครับ
ไผสิเฮ็ดหยังก็สร้าง
โอ้ต้องเอามื้อนี้เป็นฤกษ์ยามเพื่อได้ว่าผลผลิตการอันนี้เขาจะดีหรือหยังบ่สิเนาะแม่นบ่
เป็นเลิก เป็นมือเลิกดี
ครับครับ
ก็คือเดือนหกหกคำ
ครับครับ
ประเพณีมาตั้งแต่นานแสนนาน
ครับ ขอบคุณคุณพ่อมากครับผมครับครับ อันนี้ก็ตามที่คุณพ่อคุณว่าไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นการ ลงเพื่อจะดูว่าลงไฮไซน่าเนาะเป็นการลักษณะที่ว่าผลผลิตเฮาปีนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ
บอกเขาแน่ละบ้านไหน บ้านไหน ท่านหัวหมูไง
อันนี้เป็นท่านผู้ใหญ่ครับนะครับ ท่านผู้ใหญ่อุดรชัย
ว่าชัดๆได้ไหม
ท่านผู้ใหญ่อุดรชัย มาท่านผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นได้คือจังไดเอาหัวหมู เอานี่เป็นองครักษ์คุณวะ ขออนุญาตท่านผู้ใหญ่ครับคือจังบ่เป็นไก่เป็นหยัง
อ๋อเลี้ยงหัวหมูจังซี่ทุกปีครับ
อ๋อท่านผู้ใหญ่จะเลี้ยงหัวหมูทุกปีเลยนะครับแต่ท่านผู้นี่ท่านผู้ใหญ่เพิ่นได้หัวหมูเด้อเฉพาะผู้เดียวนะครับเฉพาะท่านผู้ใหญ่ผู้เดียวนอกนั้นจะเป็นไก่ทั้งหมดแน่นว่าท่าน
พี่น้องจะเลี้ยงเพิ่มก็ได้บ่เป็นหยัง
<laughs>
แล้วแต่ศรัทธา
เออครับครับครับ อันนี้เป็นดั้งเดิมนะครับ อันนี้เป็นดั้งเดิมที่ป่านปูต้าเขาจะอยู่ตรงนี้ในแต่ก่อนนะครับ มีจอมปลวกเนี่ยแหละมีติดกับต้นสำโรงใหญ่นะครับ ติดกับต้นสำโรงใหญ่ ที่นี่ระยะมาที่หลังกับท่านผู้ใหญ่อุดรชัยก็เลยมาเปลี่ยนเป็น
3 เมตรได้วะ
เปลี่ยนสร้างใหม่ว่าท่านเถาะก็ไปสร้างใหม่
รอบต้นได้ว่า3 เมตร
อันนี้เป็นต้นสำโรงแต่ก่อนดั้งเดิมนะครับ ดั้งเดิมเลย
ได้ว่า 3 เมตร
ปลาปูต้าเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ต่อตัวได้ว่า3 เมตร
ที่นี่ก็เลยได้มายกใหม่ เป็นลักษณะจังสี่เข้าสู่มือนี้นะครับเข้าปัจจุบันนี่นะ อันนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเนาะ